เมื่อเวลา 16 กรกฎาคม ที่ห้องประชุม 1-2 ชั้น 6 คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างวิทยาลัยธุรกิจอาลีบาบา และมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อความร่วมมือทางวิชาการ การเรียน การสอน การวิจัย และการส่งเสริมกิจกรรมร่วมกันระหว่างสองสถาบัน ภายใต้หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต การประกอบการดิจิทัล และหลักสูตรอื่น ๆ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธีลงนาม และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุลกล่าวว่า ในนามมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอขอบคุณวิทยาลัยธุรกิจอาลีบาบาเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือกับทางวิทยาลัยธุรกิจอาลีบาบา ในการจัดการเรียนการสอน และการอบรมทางวิชาการ เพื่อสร้างบัณฑิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่น และผู้ประกอบการที่มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้
ทีนี้ประสบการณ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Alibaba Business School เนี่ยเขาเป็น สถาบันแล้วก็ เขาธุรกิจเรื่อง Alibaba e-commerce เนี่ยเขาเป็นระดับโลก เพราะเราก็คิดว่าความร่วมมือตรงนี้มันจะมาช่วยเติมเต็ม สิ่งที่เราฝันไว้ก็คืออยากให้นักศึกษาในหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่จบเอาแล้วทำงานได้จริง ก็คือจะมาเสริมในส่วนของการฝึกประสบการณ์ การสร้างทักษะทางด้านการค้าขายที่เป็น e-commerce อย่างแท้จริงครับ
ด้านรองศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญศรี เจริญวานิชกล่าวว่า ปัจจุบันโลกเข้าสู่การแข่งขันและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดด ทำให้การพัฒนาทางเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และการดำเนินชีวิตในศตวรรษที่ 21 ต้องเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นสถาบันการศึกษาที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นอย่างยิ่งในการปรับเปลี่ยนการศึกษา เพื่อสร้างบัณฑิตให้มีความพร้อมในการเป็นพลเมืองโลกในอนาคต ที่มีความรู้ ความสามารถ และทักษะด้านดิจิทัลและธุรกิจอีคอมเมิร์ซ
แพลตฟอร์มของทาง Alibaba Business School นะคะเพื่อที่จะมาใช้ในการเรียนการสอน แล้วก็นอกเหนือจากการเรียนการสอนในหลักสูตร ก็จะเป็นการนำแพลตฟอร์มนั้นมาอบรมผู้ประกอบการได้ด้วยนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดย่อมหรือขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะเรียนรู้ระบบอีคอมเมิร์ซของ Alibaba ได้เช่นเดียวกันค่ะก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของในมหาวิทยาลัยแล้วก็นอกมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ
ธารวี กรัชดีถ่ายภาพ ขอนแก่นชาแนล รายงาน